ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ ทุกคน ขนาดว่าเปิดแอร์เดะนี่ ขนาดว่าเปิดแอร์เบิ่งพี่น้อง ฮ้อนหลาย ขนาดว่าเปิดแอร์นอนเนี่ย ชีวิตหมอลำ จอดรถตากแดดอยู่หมอชิต 2 ฮะ ขนาดว่าเปิดแอร์เนาะ ก็ยังร้อน ข้างหลังแม่เนตรนะคะ ถ่ายคลิป ขนาดว่าเปิดแอร์แล้วยังร้อน ดารานอน ร้อนบ่ ร้อนบ่ แอร์อยู่ทางหลังพู้น ร้อน พาไปเบิ่งบรรยากาศของการเป็นหมอลำ โอ้ ข้างล่างเย็นบ่ตายจักยัง ชีวิตหมอลำ มื้อนี้หมอชิต 2 มื้อสุดท้ายนะคะ ก็สิได้กลับอีสาน ไปงานมข.ฮ้อนหลายพี่น้อง บ่มีหม้องสิอยู่ คันมากรุงเทพนี่ มันหาหม้องอยู่ยาก มันร้อน บ่มีที่สิอยู่ หมอชิต 2 เด้อค่ะ แล้วก็เดินทางกลับคืนนี้ไปแสดงที่งานมข.ขอนแก่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอัชราพาเพลินด้วยนะคะ นั่งอยู่หมอชิต 2 ร้องไห้ซะแล้ว โดนเติบ โอ้ ถ่าข้ามถนนได้แบบนี้ รถก็ซะแม่นหลาย จักว่าพากันไปหยัง รถหลายคัก แล้วก็พากันแล่นไปหยังกะด้อกะเดี้ย เราสิไปเบิ่ง การอยู่จั่งอยู่จั่งใด คันมากรุงเทพหมอลำอยู่จั่งใด ไปจั่งใด กินจั่งใด อันนี้คือลานเพลิน ตั้งฮ้านแล้ว ลานเพลินหมอชิต 2ค่ะ พากันนอนกัน อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ชีวิตหมอลำ คืนนี้เดินทางกลับอีสานไปงานมข.ที่ขอนแก่นนะคะ เบิ่งผู้บ่าวคอนวอย ผู้ลางคนก็นอนใต้เวทีค่ะพี่น้อง นอนใต้เวที มันจั่งเย็น มันบ่มีหม้องอยู่ ร่มไม้ก็อยู่ยากว่าซั้นว่า แม่นหยังล่ะยาย เอาฉันไปนั่งไว้ขอบขอบเด้อตรงกลาง บ่มีหม้องนั่งแหม
เธอรักห่วงนี่เขาเอาบดเอาสุดเนาะ
เอา
รักห่วงอีหยังตลกอ้วนทางไหนบุนี่อัน
หน้ากับปากกับคิ้วจั่งใดมาย่นใส่กันดีแท้
สวัสดีครับ FC พี่อัศรานะคะมาให้กำลังใจน้องพีทได้นะครับ
พี่อันนี้คอนวอยรุ่นบุกเบิก เออ รุ่นบุกเบิก
มีช่องไหมคะ
มีซ่องค่ะ
อัศรา
มีซ่องค่ะ
ไม่พาเพลิน เหมือนเดิมเหรอ
เอาไว้ด้านข้างเพราะว่า ตรงกลางมันนั่งไม่ได้
เอา
มันนั่งสองคน เพราะว่าวันนี้จะมีแฟนเพลงมา ป๊าด ลังจะได้สมาหลายกะด้อกะเดี้ย โอ้ ปีนี้เขาบ่ใส่ถุงเตี่ย
ไม่ค่ะ
คือแดนเซอร์ก็ใช้ลังหมดเลยเหรอ
เขาใส่เป็นลังเลยค่ะ
ไม่ก็ถึงว่ารถมันไม่พอไง แดนเซอร์ก็ใช้ลังเบิดค่ะพี่น้อง บ่ได้ใช้ถุง ทะเลเลย มันก็เลยรถมันลังมันก็เลยบ่พอ เออ เพราะว่า ปกติแดนเซอร์จะใส่เป็นถุง เวทีเสร็จแล้ว
ตากฝนมันก็ไม่เปียก
ไม่แล้ว ทำไมเขาไม่ใส่ถุงอ่ะ ฮะ ให้สัมภาษณ์เนี่ย เป็นหยังเขาคือจั่งบ่ใส่ถุงแดนเซอร์
เขาก็เซฟแบบว่านี่มันค่อยไม่เปียกฝนตอนแบบว่าตอนฝนขึ้นฝนลง
โอ้ย เวลาเต้นเหี่ยออกเอาไปใส่ลังแฮ่งเหม็นคักบัดนี้
อ๋อเนี่ยมันก็จั่งบ่ได้ซ่อมซิปซ่อมหยังนำสมมุติว่ามันทับกันแตกมัน ถ้าใส่ถุงคือแต่ก่อน
บ่ได้ยินแต่ว่ารถลังบ่พอฉันก็เลยบ่เข้าใจว่าเอ้าปกติคือจั่งพออยู่
ถ้าเอาตลกอ้วนออกเนี่ยก็คือ พอเลยค่ะลังสีม่วงสองอันกับลังกระปุกอันเดียวเนี่ย สมควรที่สิเอาออกจากรถ
แม่ใหญ่อ้วนไปแล้ว
บ่ อ้วนนี่ <laughs>
หน้าเธอหน้าตลกมากเลยอ่ะ
คือมืด
อันใดหน้าอันใดเคียงฟันนี่ อยากหัวเนาะ
และติ๊บคือบ่เคยมาแปลให้เซมี่ให้แหน่
สิพามาเบิ่งชีวิต หมอลำกลางกรุง น้องๆแดนเซอร์ก็สินอนจั่งซี้ ผู้ลางคนก็สิอยู่ใต้ฮ้านเนาะ ป๊าด นอนแต่เหิงนี่ ฮะ
บ่ตื่น
บ่แม่นมานอนอยู่นี่แต่เหิง
นอนตั้งแต่มาฮอดพุ่นล่ะ
โอ้ นอนจนเก่าเนาะ
โอ้ยปากโอ้ยก็เว้าไปเนาะจ้า
ป๊าด นอนอยู่ใต้ฮ้านจนว่าเก่าซื่อๆ ไคอยู่บ่ร้อนเนาะมื้อนี้
แม่น
เย็นดี คันแม่นซุเที่ยแม่นอยู่บ่ได้เดะ ร้อน เอาอันนี้ก็มาพร้อมกันติเนี่ย
ฮะ
เออแม่น
ฮะ
อันนี้ก็มาพร้อมกันติ
ค่ะ
แม่น
สมพอเก่าพร้อมกัน
บอค่ะบ่ได้มาพร้อมกันค่ะหนูไม่กลัวอยู่ค่ะ
ฮะเฮเล
เฮ้
<laughs> กูเห็นรูปเขาถ่ายอันลงอันนั่นแหม
อันไหนอีก
ฉันว่ามันธิดาพรเจ้าคูเวียง
เจ้า
เว้ยมันเก่าแท้
คุณแม่ก็ได้
อะเฮเล
เฮเลนค่ะ
เออ
เหนื่อยบ่แม่มา
คืออยู่เดะเขาเอารูปที่เขาเอารูปเจ้าไปเฮ็ดน่ะ
คะ
ใส่ชุดสีส้มนั่นน่ะ
มันคือน้ำสูตร
บ่แม่นเมื่อคืนใส่ชุดเสิร์ฟฉันเขาถ่ายรูปออกมาเลนหมอลำถ่ายออกมาน่ะ ก็คือฉันเซฟไว้อยู่ฉันสิเอาให้เบิ่ง
ที่ เมื่อยบอ
อันใดเกาะ
เมื่อยบอมากกรุงเทพ
มันก็ บ่ได้ลำสอดแจ้งแหม แต่ว่ามันเมื่อยนำหม้องบ่มีหม้องอยู่จั่งซี้ล่ะเนาะ มันไม่มีที่อยู่แล้วก็ คันลำสอดแจ้งก็สิแบบว่าได้นอนเลยจั่งซี้นะ เดินทางเนาะ
เขามันนอนบอเป็นหลับเป็นคืนเนาะแม่เนาะ
แม่น อันนี้มัน หน่อยเดียว แต่ก็ดีอยู่ ก็เลิศอยู่
ติดเลิศอยู่
เออ ทิปเลิศ